สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะ ก็อาจจะสงสัยว่าเราสามารถเป็นครูสอนเปียโนคนแรกของลูกเราได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเปียโนไม่เป็นเลย ไม่ไม่มีความรู้ด้านดนตรีเลยนะคะ ก็คำตอบก็คือจริง ๆ ได้นะคะ เราสามารถสอนเปียโนลูกได้ในครั้งแรกเลยนะคะ ก็สอนได้ที่บ้านเลย เดี๋ยวคลิปนี้ครูเบลก็จะมาบอกวิธีการสอนลูกเองที่บ้านกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องพาน้องอ่างเปาไปนอนก่อนแล้ว ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ก็สำหรับเวลาที่ครูเบลสอนเด็กเล็กนะคะ อายุประมาณ สามถึงห้า ปีเนี่ย ก็ เอ่อ เริ่มคลาสแรกเลย เราไม่ได้ว่าให้น้องเนี่ยกด มาเล่นมาอ่านโน้ตเลยนะคะ เราก็จะทำความรู้จักกับเปียโนก่อน ก็คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนตามได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ยากเลยค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่ครูจะให้น้องทำก็คือหาสองคีย์ดำนะคะ จิ้มแล้วหาสองคีย์ดำที่อยู่บนเปียโนทุกที่เลย อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็ให้น้องจิ้มเลย อ้าวบีบ อ่า แล้วก็อาจจะกดบางที่บีบแตรบอกให้น้องบีบแตร อ่า ปิ้นปิ้น ปิ้นปิ้นทุกที่เลยนะ หาสองคีย์ดำเขาก็จะสนุกนะคะ แล้วก็ อ่า สิ่งที่เด็กจะรู้ในชั่วโมงแรกก็คือ อ่า เขาจะสามารถ อ่า แยกเสียงระหว่างเสียงสูงกับเสียงต่ำได้ แล้วทีนี้ถ้าเราบอกเขาว่าเนี่ยเสียงสูงนะลูก เสียงต่ำเขาก็จะ <laughs> ไม่ฟังหรอกนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็ อ่า เราต้องมีความแบบเล่าเรื่องเรื่องราวอะไรบ้าง อย่างเช่น อ่า นี่ อุ้ย นี่อะไรอะ เสียงหนูวิ่ง อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะกดสองตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่ยากใช้นิ้วชี้นิ้วกลางเนาะ กดเด้อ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  เหมือนนิ้วชี้นิ้วกลางกดไปมานะคะ ที่สองคีย์ดำ อ่า หนูวิ่ง หนูวิ่ง หนูวิ่งเร็ว อ่า นี่เสียงหนูวิ่งแล้ว อันนี้ล่ะเสียงต่ำนะคะ ก็เรามากดที่สองคีย์ดำเหมือนกัน อ่า นี่เสียงอะไร อู้ เสียงช้าง อ่า อย่างนี้เขาก็จะเริ่ม อ๋อ อันนี้ข้างบนเสียงสูงนี่คือเสียงหนูเหมือนหนูวิ่งนะ อันนี้เหมือนเสียงช้าง ทีนี้ เอ่อ เราก็อาจจะให้เขาหันหลังไป อ่า คราวนี้ ดูนะว่าแม่กดเสียงอะไร หนูวิ่งหรือว่าช้างวิ่งนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะทายกับเรา ก็ชั่วโมงแรกเขาก็จะรู้แล้วว่า อ่า นี้สองคีย์ดำอยู่ตรงไหน แล้วก็อันไหนเสียงสูงเสียงต่ำ อ่ะ คราวนี้พอน้องรู้เสียงสูงเสียงต่ำแล้วเนี่ย ก็เราก็จะมาดูวิธีการวางมือบนเปียโนกัน อ่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะปิดฝาเปียโนลงมาก่อนนะคะ อย่างนี้ เราก็หรือว่าไป เอ่อ ตรงโต๊ะก็ได้นั่ง แล้วก็มีตรงโต๊ะ อ่ะ หรือตรงพื้นเลยก็ได้นะคะ ก็ให้น้องกางมือ อ่ะ อย่างนี้ คือเวลา เราเล่นเปียโนเนี่ย มือเราจะยกขึ้นมา อ่า ก็บอกเด็กว่าอาจจะเหมือน อ่าแมงกะพรุนมีชีวิตก็ได้อ่าแมงกะพรุนมีชีวิตครูจะใช้อย่างนี้ตลอดเลยแมงกะพรุนมีชีวิตจะเป็นอย่างนี้เหมือนมือให้มือเขากลมๆอะนะคะถ้ามีลูกบอลก็เอามาให้เขาจับก็ได้อ่าที่มันพอดีมืออ่าแมงแมงกะพรุนมีชีวิต อันนี้แมงกะพรุนตายนะคะแล้วก็อ่าเล่นกับเขาว่าอ่าถ้ากุดแม่ แม่ทำอย่างนี้ก็คือแมงกะพรุนมีชีวิตนะให้ทำตามอันนี้แมงกะพรุนตาย แมงกะพรุนมีชีวิตแมงกะพรุนตาย อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาทำไม่เหมือนก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเริ่มสนุกทีนี้พอเขาเริ่มสนุกแล้วเนี่ยเขาก็อ่าเขาจะชอบแล้วแล้วก็มาที่เปียโน อ่าแล้วก็ให้น้องลองวางมืออย่างนี้เลยนะคะตรงคีย์ไหนก็ได้นะคะให้เขาวางเป็น แมงกะพรุนมีชีวิตแบบนี้ เนาะอ่าน้องก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะวางมือให้ถูกวิธีละ คราวนี้พอน้องเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าอ่าเราต้องยกมือขึ้นอย่างนี้วางให้ถูกนะคะก็ลองให้น้องกดสองคีย์ดำที่เรา เอ่อทายกับน้องไปก่อนหน้านี้นะคะอ่าอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไม่ให้น้องเนี่ย ยกมือขึ้นมาแบบกลมๆอย่างเงี้ยเขาก็จะทำมือแบบหรือว่าเขาจะเก็บนิ้วที่เหลือนะคะเหลือสองนิ้วเพราะฉะนั้นอ่าให้เขาอย่างนี้ เด็กก็บางคนก็จะกดได้บ้างบางคนก็ไม่ได้แล้วแต่ความพร้อมของมือนิ้วเลยนะคะของแต่ละคนเลยก็ให้เขาลองกดอ่าสองคีย์ดำไป ทั้งมือขวาทั้งมือซ้ายนิ้วชี้นิ้วกลางที่ให้เริ่มนิ้วชี้นิ้วกลางก่อนเนี่ยในคลาสแรกเลยเพราะว่าเอ่อนิ้วนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยเป็นนิ้วที่อ่อนแอมากนะคะคือแข็งแรงที่สุดเนี่ยจะเป็นสองนิ้วนี้ส่วนนิ้วโป้งเนี่ยก็ เอ่อ ถ้าถ้าสมมุติว่าเริ่มนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยมันจะมันจะอยู่ในรูปมือที่เป็นอย่างเงี้ยมากกว่านะคะรูปมือที่ถูกมากกว่า ก็ให้น้องเริ่มที่นิ้วกลางก่อนเพราะว่านิ้วโป้งเนี่ยมันจะไม่ได้กดตรงนี้นะคะมันจะกดข้างข้างๆถ้าเวลาเราเราสอนกดให้ถูกวิธีก็ให้เริ่มที่นิ้วชี้นิ้วกลางก่อนก็แล้วก็เนี่ยกดสองคีย์ดำแบบนี้นะคะ ก็ปกติเวลาที่ครูสอนในคลาสเนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่นี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถสอนลูกที่บ้านได้เพราะว่าไม่ได้มีอุปกรณ์หรือว่าไม่ได้เล่นเปียโนได้นะคะก็สำหรับในคลาสเนี่ยครูก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างเลยก็คือให้ฟังเพลงฟังเพลงด้วยแล้วก็ ให้น้องปรบมือแล้วก็มี เขียนวาดโน้ตอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะมีเกมอย่างอื่นที่ที่เป็น เสริมทักษะการฟังแล้วก็การ การขยับนิ้วให้เขาได้ มือเขาเขาเตรียมพร้อมสำหรับการเล่นนะคะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการสอนเปียโนครั้งแรกของลูกนะคะโดยคุณพ่อคุณแม่เป็นคนสอนเองที่บ้านได้เลยนะคะก็อันนี้เนี่ยช่วงนี้อยู่ที่บ้านกันนะคะก็คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีเปียโนหรือว่าคีย์บอร์ดที่บ้านก็อาจจะมาลองนะคะเป็น teacher ให้คนแรกก่อนเนาะก็ถ้าเด็กๆชอบเนี่ยเขาก็อาจจะอยากเรียนหรือว่าจะอยากเล่นขึ้นมานะคะก็ เปียโนเนี่ยก็เป็นความฝันของพ่อคุณแม่หลายๆคนเลยที่อยากให้ลูกเนี่ยเล่นได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน กิจกรรมดีๆที่บ้านเลยนะคะ ที่เริ่มต้นได้ง่ายๆเลยค่ะ